ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยครับ กับวิดีโอ training ของเพจ PT Drafting Man นะครับ เอาละครับ เมื่อตอนที่แล้วเนาะเราได้รู้จักการใช้การตั้งค่า Document Setup นะครับในตอนนี้เนาะ ถ้า ใน กรณีนะครับที่เราเนาะมี Template นะครับ หรือว่า ตัวกระดาษที่เราใช้บ่อยๆนะครับเราสามารถที่จะตั้งเป็น Favorite ได้นะครับ เพื่อให้ในคราวหน้าเราสามารถเลือกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมกดไปที่ more template นะครับ ในหน้าจอที่ welcome window เอ่อขอไปฮะ welcome to layout นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้ template ตัวไหนนะครับ ในกรณีที่เรามี template หรือ title block ที่เราสร้างไว้นะครับ มันก็จะมีบริเวณนี้นะครับขึ้นมา จะคือชื่อว่า my template นะครับ แล้วเราสามารถเลือกเป็น favorite ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมนะครับอาจจะเอาชิ้นนี้นะครับ traditional ตัว เอ สาม landscape เป็น default template นะครับ แล้วผมลอง back ออกไปนะครับ สังเกตเห็นนะครับว่าบริเวณนี้นะครับก็จะเป็น set default template ของผมไปเลยนะครับ สามารถเลือกใช้งานได้อย่าง รวดเร็ว นะครับ ก็ลองไปตั้งกันดูนะครับ